سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.
الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله تعالى وافعلوا الخير لعلكم تفلحون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره صدق الله العظيم ท่านพี่น้องผู้มีศรัทธาที่รักทั้งหลาย ขอให้เราและท่านทั้งหลายนั้นจงมีความตักวา คือความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา การยำเกรงนั้นก็ต้องกระทำในสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาใช้ และ ไม่กระทำหรือเลิกกระทำในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงห้าม นั่นเขาเรียกว่าความตักวาหรือยำเกรง ซึ่งมันต่างกับการที่เรายำเกรง มัคโลกหรือสิ่งถูกสร้างด้วยกัน เพราะว่า เรากลัวเราเกรง ผู้ที่ไม่ใช่อัลลอฮฺตะอาลานั้น เราก็ต้องออกห่าง หรือว่า ไม่เข้าใกล้ แต่การยำเกรงของอัลลอฮฺตะอาลานั้น เราจะต้องปฏิบัติในสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาใช้และไม่ทำในสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาห้าม นั่นเขาเรียกว่าตักวา ซึ่ง มันก็มีรายละเอียด ในการที่เรานั้น จะทำ หรือเลิกกระทำในสิ่งที่ห้ามนั้นน่ะ มันเป็นรายละเอียดที่เราจะต้อง ศึกษาและ นำมาปฏิบัติตามที่เราได้มีความรู้ ซึ่ง อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงตรัสไว้ว่า วัตตะกุลลอฮะอินนัลลอฮะคบีรุมบิมาตะอ์มะลูน พวกเจ้าทั้งหลายจงมีความยำเกรงหรือตักวาต่ออัลเลาะห์ตะอาลา ทำไมถึงต้องมีความยำเกรงก็อินนัลลอฮ์กอบีรุมบิมาตะอ์มะลูน อัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกว่าก็เพราะว่าอัลเลาะห์ตะอาลาทรงรู้ รู้ดีรู้ซึ้งในสิ่งที่พวกเจ้าทั้งหลายกระทำกัน ไม่ว่าจะทำโดยเปิดเผยหรือทำโดยลับๆอัลเลาะห์ตะอาลาทรงรู้เป็นอย่างดี และเมื่ออัลเลาะห์ตะอาลาทรงรู้แล้ว ว่าพวกเราได้กระทำอะไรลงไป พระองค์ก็จะไม่ทรงลืม ในการกระทำของเรา ตั้งแต่เรานั้น เริ่ม บรรลุศาสนาภาวะหรือมีสติปัญญา ครบสมบูรณ์ นั่นก็คืออายุโดยประมาณคือสิบห้าปีขึ้นมาจนกระทั่งปัจจุบัน สิ่งที่เราทำไปนั้นไม่ว่าจะเป็นความดีหรือความชั่ว เราตะลาไม่ลืม เราอาจจะลืมไปแล้วว่าตอนเราอายุหนุ่มๆวัยรุ่นนั้น เราอาจจะทำความผิดพลาดหรือความชั่ว ฉะนั้นอัลเลาะห์ตะอาลาไม่ลืม ตามที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ตรัสไว้ว่ามัลลอฮุบิฆอฟิลินอัมมาตะอ์มะลูน อัลเลาะห์ตะอาลานั้นไม่ทรงหลงลืม ไม่เผลอไผล ในสิ่งที่พวกเราได้กระทำลงไป นั่นไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ดี ที่อัลเลาะห์ตะอาลาทรงใช้ให้กระทำ เช่นการละหมาด ฟัรดูห้าเวลา ตั้งแต่เราเริ่มบรรลุนิติภาวะศาสนาภาวะ หรือไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ เป็นความดีที่อัลเลาะห์ตะอาลาใช้ นั่นคือ อัลเลาะห์ตะอาลาไม่ลืม และไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ เป็นความชั่ว ที่เราได้กระทำลงไปแล้ว อัลเลาะห์ตะอาลาก็ไม่ก็ไม่ลืมเช่นกัน เช่นเราได้ไป นินทาใส่ร้ายป้ายสีคนอื่น เราไปลักขโมยคดโกงคน อัลเลาะห์ตะอาลาทรงรอบรู้ทรงรู้แล้วก็บันทึกเอาไว้ พระองค์ทรงมีมาลาอิกะฮ์ ที่ทำหน้าที่จดบันทึก ทุกรายละเอียด ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เล็กน้อยเท่าผงธุลี ก็จด จะใหญ่ ก็จด ดังที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวว่า ฟะมายะมันมิสกอละซะรอตินค่อยรอยรอผู้ใดที่กระทำสิ่งที่เป็นความดีแม้แต่นิดหน่อย เท่าผงธุลี อัลเลาะห์ตะอาลาก็ จดเอาไว้และเราก็จะได้เห็นมัน และ สิ่งที่เราก็ทำความชั่วแม้เท่าผงธุลี เราก็จะได้เห็น ในวันที่เรานั้นจะต้องถูกสอบสวน โดยที่เราไม่มีโอกาสจะแก้ตัวอีกแล้วถ้าหากว่า ความชั่วเรานั้นได้ไปถึงในวันนั้น เราจะแก้ตัวไม่ได้ เพราะว่า ปากของเรานั้นได้ถูกปิดสนิท ไม่มีสิทธิ์ที่จะแก้ตัวในความชั่วที่เราได้ทำติดตัวไปนั้น ฉะนั้น ในวันนี้ หรือก่อนที่เรานั้น จะถูกดึงวิญญาณออกจากร่าง ประตูเตาบัตหรือว่าการอภัยโทษของอัลเลาะห์ตะอาลานั้นยังเปิดอยู่เสมอ ซึ่งเป็นโอกาสของเราแล้วที่เราจะต้อง ตระหนักและก็นึกว่าเรานั้น จะต้อง ขออภัยโทษขอลุกโทษ ไม่ว่าจะเป็นฮักกุนอาดัม สิทธิ ของมนุษย์ด้วยกันหรือฮักกุลลอฮ์ สิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาใช้เช่นการละหมาด ห้าเวลา การทำความดีต่างๆ ทั้งฟัรดูและสุนัต ฉะนั้น เราก็จะต้อง ขออภัยโทษและกลับมาทำในสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาใช้ดังกล่าวนั้น ซึ่ง เรื่องนี้เราต้องคิดให้ได้อยู่เสมอ ซึ่ง เป็นความจริง และแน่นอน เนื่องจากว่าเรานั้น ได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่มีศรัทธาหรือมุมินแล้ว เราได้ศรัทธาแล้วว่าอัลลอฮ์เป็นเจ้า มีมาลาอิกะฮ์ คอยจดบันทึกตามหน้าที่ ตามที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้ใช้ มีรอซูล ได้นำบัญญัติที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้ สั่งใช้มาเผยแพร่ให้เราได้รับรู้แล้ว มีคัมภีร์ อัลกุรอาน ในยุคของเรานั้นก็คืออัลกุรอานและคัมภีร์ที่อยู่ในยุค สมัยรอซูลก่อนๆ ถึงร้อยสี่เล่ม เราก็ต้องเชื่อศรัทธาว่าทั้งหมดนั้นมาจากอัลลอฮฺตะอาลาทั้งสิ้น และเราเชื่อว่า มีวันสุดท้ายหรือวันอาคิเราะห์ของโลกนี้ หรือที่เรียกว่าวันโลกแตก ซึ่งเรานั้น อาจจะไม่มีโอกาสอยู่ถึงวันนั้นแต่ว่ามันต้องเป็นความจริง และเราต้องเชื่อว่า ในโลกนี้นั้นมีทั้งความดีและความชั่ว รออยู่ให้เราเลือก เพราะว่าอัลเลาะห์ตะอาลาให้เรามีสติปัญญา เราไม่ใช่คนบ้า ไม่ใช่คนไร้สติ อะไรที่ดี เราก็เลือกกระทำ อะไรที่ไม่ดีเราก็ไม่กระทำ เราจะอ้างว่าเราไม่รู้ นั้นเป็นเป็นไปไม่ได้ เพราะว่า อัลเลาะห์ตะอาลาได้ ให้ท่านรอซูลมากล่าวแล้วว่า ตอลบุลอิลมีฟารีดออะลากุลิมุสลิม การแสวงหาความรู้นั้นเป็นหน้าที่เป็นฟารดูเป็นสิ่งจำเป็น เราต้องไปเรียนรู้ว่า อัลเลาะห์ตะอาลาใช้เราทำอะไร ห้ามไม่ทำอะไร เราก็ทำตามนั้น ซึ่งต่างๆเหล่านี้มันจะเป็นสิ่งที่จะเป็นหลักฐาน ปักปำเราหากว่าเราไม่ได้กระทำ เราจะอ้างว่าเรานั้นไม่รู้เรื่อง เป็นไปไม่ได้ สิ่งที่เราได้กล่าวนั้น ในเรื่องของการศรัทธา เราจะคิดว่าเป็นเรื่องที่เล็กๆเรื่องของเด็กๆเด็กฟะดูรีนเขาท่องกันเขาเรียนกัน มันไม่ใช่อย่างนั้น แต่เป็นความจริง เป็นเรื่องใหญ่มหาศาลที่เรานั้น จะต้องไปรอวันตอบแทนที่จะได้รู้ผลที่เราได้กระทำกัน การที่เราจะปฏิบัติสิ่งที่ดี ได้นั้นแน่นอน เราต้องคิดให้ได้เสียก่อนว่า ทำไมเราต้องทำสิ่งที่ดีนั้นด้วย ถ้าเราไม่ทำจะมีผลอย่างไร ซึ่งเราทุกคนนั้น ก็ได้เรียนได้รู้กันมาบ้างแล้วว่า ผู้ที่ทำความดี ตามที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ใช้นั้น เขาก็จะได้รับสวนสวรรค์ อันเป็นที่อยู่ ที่พำนักอย่างถาวรในโลกอาคิเราะห์ ซึ่งเป็นโลกสุดท้าย ที่มนุษย์เรานั้น จะได้เข้าไปอยู่ และไม่มีกำหนด ที่จะออก อย่างตลอดกาล หลังจากที่เรานั้นได้ตายจากโลกดุนยานี้ไปแล้ว เพราะ อัลเลาะห์ตะอาลาได้กำหนด ให้ เวลาของ โลก ของมนุษย์ทุกคนนั้น ต้องเดินหน้าต่อไป ในโลกที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้กำหนดให้เราได้เดิน ไม่มีการเวียนว่ายตายเกิด อย่างที่พวกหลงผิดเขาคิดกัน ตอนนี้เราอยู่โลกดุนยา โลกแห่งการเตรียมเสบียงเพื่อจะไปสู่อาคิเราะห์ หลังจากโลกดุนยาแล้วเราก็ต้อง ไปอยู่ในโลกบารซักคือโลกหลุมกุโบร์หลุมฝังศพ ดังที่พี่น้องเราได้จากเราไป คนแล้วคนเล่าให้เราได้เห็น และต่อไปก็จะถึงคิวเราบ้าง เราก็ต้องตามเข้าไป ไปอยู่รอในอาลัมบารซักคือโลกแห่ง หลุมกุโบร์ นะ ซึ่งโลกนั้น เราก็ไม่มีสิทธิ์แล้วที่จะมา ทำสิ่งที่ เป็นความดีที่อัลเลาะห์ตะอาลาใช้ เราถูกตัดขาดแล้ว ในสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ใช้เรา แต่ว่า ท่านรอซูล ได้ ให้โอกาส แก่เรา ในการที่จะสามารถ เตรียม อามันอิบาดะห์ ที่จะได้รับผลบุญหลังจากที่เราได้ตายไปแล้ว ดังท่านรอซูลได้ มีคำกล่าวว่า อิซามาตับนุอาดัมเมื่อคนเราได้ตายลงไป ดวงวิญญาณออกจากร่างไปแล้ว อิงกอตาอามาลูฮู การงานของของเรานั้นจะต้องถูกตัดขาดเราจะละมาละมาละหมาดมัสยิด อ่า นึกจะละหมาดมัสยิดซึ่งเราก็ไม่เคยมาเลย อ่าพอพออยู่ในหลุมฝังศพแล้ว นะอาจจะนึก เสียดาย พอมาไม่ได้แล้วเพราะว่าถูกตัดขาด อินลามินซาลาซินเว้นแต่สามอย่างที่ อามัน ของเรานั้นยังไม่ถูกตัดขาดเราสามารถที่จะได้รับผลบุญ จากสิ่งที่เราได้เตรียมเอาไว้ในขณะที่เรายังมีชีวิต คือ ซอดกอตินยาริยะห์ เราได้ทำซอดกอ ทำทาน นะสร้างถาวรวัตถุ ไม่ว่าจะเป็นมัสยิดโรงเรียน ตามที่เรานั้นมีความสามารถ เราไม่จำเป็นต้องไปสร้าง ใช้เงินเป็นจำนวนมาก แม้แต่บาทเดียวถ้าเรามีเจตนาเนี่ยที่ดีอัลเลาะห์ตะอาลาก็บันทึกความดีให้เรา และเราก็ จะได้รับผลบุญ จากสิ่งที่เรานั้นได้ ทำยะริยะเอาไว้ สอง อิลมินยุนตะฟอบิ วิชาความรู้ ความรู้ที่เราได้บอกให้คนทำความดี เราไม่ต้องอะไรมากหรอกเพียงบอกบอกลูกหลานเรา นะให้ละหมาดให้ทำความดีสอนให้เขาทำความดี เมื่อเขาไปทำความดีแล้วผลบุญเกิดขึ้น ไอ้ความดีนั้นมันก็จะมาถึงเรา หลังจากที่เราได้ตายไปแล้ว และสาม วะลาดินซอลิฮินยะดะอูละ ลูกที่ดีที่ซอเลห์ จะขอดุอาให้เราหลังจากที่เราได้ตายไปแล้วสามอย่างนี้ เราสามารถที่จะเตรียมได้เลยใน ในตอนที่เรายังมีชีวิต นั่นคือผู้ที่มีวาสนา ที่ได้สามารถเตรียมสามอย่างนี้ไว้ และเราก็จะได้รับสิ่งตอบแทนดังที่ท่านรอซูลได้ยืนยันเอาไว้ นอกจากนั้นเราไม่มีสิทธิ์เลยที่จะได้รับผลบุญ ที่เรา ไม่ได้เตรียมเอาไว้ เราจะร่ำรวยมหาศาลขนาดไหน ก็หมดสิทธิ์ที่จะ ได้รับถ้าหากว่าเรามันเรานั้นไม่ได้ทำตามที่ท่านรอซูลได้กล่าวไว้ การที่เรานั้นจะได้ ผ่านโลก ผ่านโลกอาลัมบารซัก คืออาลัมหลุมฝังศพ ต่อไปเราก็จะได้ไปอยู่ในโลกอาคิเราะห์ซึ่งเป็นโลกสุดท้ายแล้ว โลกสุดท้ายที่เราจะต้องไป ก็จะแยกพวกไป หลังจากที่ได้มีการสอบสวน นะความดีความชั่ว พวกที่จะได้รับ วาสนาความดีก็คือ พวกที่จะได้เข้าสู่สวนสวรรค์ ดังที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ตรัสว่าอินนัลลซีนะอามานูวะอามิลุศศอลิฮาตกานัตละฮุมญันนะตุลฟิรดาซินุซุลา คอลิดีนะฟีฮาลายับกูนะอันฮาฮิวะลา แท้จริงบรรดาผู้ที่ศรัทธาที่ปฏิบัติความดีตามที่เราได้ใช้ สำหรับพวกเขาเหล่านั้นเขาจะได้ไปอยู่ในสวนสวรรค์ ชั้นฟิรดาส์ชั้นสูงสุด อันเป็นสวรรค์ที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้เตรียมให้อย่างยอดเยี่ยมที่สุด คอลิดีนะฟีฮาลายับกูนะอันฮาฮิวะลา ซึ่งเมื่อได้เข้าไปแล้วพวกเขาก็จะได้รับ ความสุขในสวนสวรรค์อย่างตลอดกาล ไม่มีวันได้ออกอีกแล้ว เพราะว่าอะไรเพราะเป็นสิ่งเป็นสถานที่ที่บรมสุข ที่เรานั้น ตาไม่เคยเห็นหูไม่เคยได้ยินและใจไม่เคยนึกถึงเลยว่ามันจะเป็นความสุขหรือความดีงามถึงขนาดนี้ นั่นคือสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาจัดเตรียมไว้ให้กับผู้ที่ อีมานและบะกอมันที่ดี และผู้ที่ไม่ทำในสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาใช้ ก็คือไปทำในสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาห้าม หรือไม่ทำสิ่งที่ดี พวกเขาเหล่านั้นก็ต้องได้รับโทษทรมานในนรก อย่างถาวรอีกเช่นเดียวกัน ดังที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ทรงมีคำดำรัสเอาไว้ว่า อินนัลลซีนะกะฟะรูมินอะห์ลิลกิตาบวัลมุชริกีน ฟีนาริญะฮันนัมคอลิดีนะฟีฮาอุลาอิกะฮุมชัรรุนบะรียะห์ บรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธา ในหมู่พวกชาวคัมภีร์ และพวกที่กราบไหว้รูปปั้น ซึ่งไม่ใช่พระเจ้าแท้จริงนั้น จะต้องถูกอยู่ในนรกยะฮันนัม นรกที่ร้อนแรง ซึ่งเป็นไฟ มีแต่ถ่านไฟ เขาจะต้องถูกอยู่ในนั้นตลอดกาลนาน ไม่มีวันออกอีกแล้วไม่มีอายุไข ซึ่ง มันมีแต่การลงโทษทรมาน ดังนั้นเราก็ต้องตระหนักให้ดีว่าที่เหล่านั้น เราไม่มีใครอยากไปแต่ว่าผลงานของเรานั้น มันจะทำให้เราต้องไปหรือเปล่า เราอาจจะคิดว่าโอ้ยเราในสวรรค์ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถามว่าใครบอกเราใครรับรองเราไม่รู้ เราทำอามัลอิบาดะห์เราทำเราบอกเราทำเยอะ เราบอกเราร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเข้าสวรรค์ ไอ้พวกนั้นไม่เข้าสวรรค์ นะเราเข้าสวรรค์อัลเลาะห์ตะอาลาว่า อามาซิบตุมอันตัดกุลจันนะ ท่านคิดหรือว่าท่านจะเข้าสวรรค์ทั้งๆที่ท่านนั้นไม่ได้ทำสิ่งที่ดีทำที่เราใช้เลย หรือทำบ้างทิ้งบ้าง ท่านจะคิดว่าจะได้เข้าสวรรค์ง่ายๆ นะ และ พวกที่ไม่ได้เข้าสวรรค์ก็คือเข้าสู่นรก นรกนั้น เป็นสถานที่จองจำเป็นคุก ที่ไม่สามารถที่จะออกได้ อยู่อย่างนั้น จำเจทุกวันทุกคืนไม่มีวันออกไม่มีหวังแล้ว ไม่มีหวัง อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวว่ากุลมารอดูอัยยักรูมินฮาวะอิดูฟีฮา คาใดที่พวกเขาเหล่านั้น อยากจะ แหกคุกนรกออกมา ก็จะมีผู้ที่ จับลากเขาเข้าไปอยู่ที่เดิม และมีเสียงกล่าวว่า วะกีละฮุมซูกูอาซาบันนาร์ มีเสียงกล่าวว่าพวกเจ้าทั้งหลายจงลิ้มรสเถิด กับไฟนรกอันนี้ ดังที่พวกเจ้าทั้งหลายนั้นได้เคยปฏิเสธ เคยเย้ยหยัน ผู้ที่ทำความดี ว่า เราเนี่ย ไม่ได้เข้านรกหรอก นะ ฉะนั้นเมื่อไปถึงตรงนั้นแล้วอัลเลาะห์ตะอาลาก็จะมีเสียง โดยมาลาอิกะห์ บอกว่าซูกูอาซาบันนาร พวกเจ้าจง ลิ้มรส การลงโทษในนรกเถิด เพราะว่า เรานั้นไม่สามารถที่จะออกได้อีกแล้ว เราก็จะมีแต่ความเจ็บใจ ที่ได้ถูกหลอกลวง โดยเพื่อนเราก็ดี ที่เป็นชัยฏอน ลวงให้เรานั้นไปอยู่กับเขา และเขาก็จะนำเราไปอยู่ในนรก เราจะร้องครวญคราง นะ จะมีคำกล่าว ของชาวนรกว่า ใครก็หนอที่ได้หลอกให้เราในโลกดุนยานี้ เราจะเอาเขานั้นมาอยู่ ใต้ตาอากดามีนาเราจะเอาเขานั้นมาอยู่ใต้ใต้เท้าเรา หมายว่าเราจะกระทืบละ เพราะด้วยความโกรธกริ้วที่มันได้หลอกเราในโลกดุนยานี้ แต่ว่าเราก็ไร้ผลในการที่เรานั้นได้พูดไป ท่านพี่น้องผู้มีศรัทธาทั้งหลาย ในวันนี้ คือตรงกับวันศุกร์ที่ ยี่ ที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ย ซึ่ง ทางสำนักจุฬาได้ประกาศว่า ตรงกับวันที่หนึ่งเดือนมุฮัรรอม ซึ่งเป็นเดือนที่ เดือนแรก ที่ ของอิสลาม ฉะนั้น ในวันที่หนึ่งของเดือนมุฮัรรอมนี้ นะเป็นเดือนที่เรานั้นเข้าสู่ ศักราชหรือว่าในฮิจเราะห์ใหม่ก็คือในฮิจเราะห์ศักราชที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ปี ฉะนั้น อิสลามเราได้เดินทางมาถึง หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ปีแล้ว มาถึงปีนี้ ก็เป็นปีที่อิสลามนั้นได้ อยู่กับ ดุนยานี้ และเราก็ได้อยู่ใน ฮิจเราะห์ ศักราชนี้ ฉะนั้นเมื่อเวลาได้ผ่านอีกปีหนึ่ง อายุเราก็เพิ่มมาอีกปีหนึ่ง เราต้องสำรวจตัวเองว่า สิ่งที่ได้ผ่านมาในรอบปีนั้น เราได้กระทำอะไรไปในสิ่งที่เป็นความดีบ้าง หรือความชั่วบ้าง เราต้องสอบสวนตัวเองซะก่อนก่อนที่เราต้องถูกสอบสวน ดังที่ท่านรอซูลได้มีคำกล่าวว่า ฮาซิบูกอบละอันตุฮาซาบู พวกท่านทั้งหลายจงสอบสวนตัวเราเองก่อนก่อนที่จะต้อง ถูกนำตัวไปสอบสวน แล้วก็ถูกตัดสิน ตามที่ได้กล่าวไว้แล้ว ในเดือนมุฮัรรอมนี้ ก็จะมีวันที่สำคัญ ที่เรานั้นควรจะตระหนักควรจะดูก็คือในวัน วันที่เก้าและวันที่สิบก็คือวันตาซูอาและอาซูรอ เป็นวันที่ท่านรอซูล ได้ เรียกร้องเชิญชวน ให้อุมมะของท่านนั้นได้ทำการถือศีลอดในวันนั้น นะ หลังที่ท่านได้มีคำกล่าวว่า อะลัยกุมบิซิยามิอาชูรอ ฟะอินนะ ซอมะฮูยุกัฟฟิรุซะนะตัลมาฎียะห์ เพราะการบวชในวันอาชูรอนั้น มันสามารถที่จะลบล้างความผิด ไถ่ถอนความผิดในปีของที่ผ่านมาของเรา ฉะนั้นเราก็มีความหวังในการที่เรานั้นจะได้ทำความดีในวันที่ท่านรอซูลได้กล่าวไว้ การที่เราจะทำความดีซึ่ง บรรดา นักปราชญ์ส่วนมากนั้นได้ลงมติว่าสิ่งนั้นเป็นความดีเราก็สามารถจะทำได้ โดยที่ไม่ต้องไปฟังเสียงใคร เพราะ นักปราชญ์ ส่วนมากนั้นเขาก็มีหลักฐานยืนยันว่าทำได้ และไม่มีหลักฐานในการห้ามต่างๆอย่างชัดเจนนั้น เราสามารถทำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยที่เรานั้นต้องตั้งเจตนาเนียดเพื่ออัลเลาะห์ตะอาลาเท่านั้น เพราะการกระทำอะไรก็ตามที่เป็นความดี ดังที่นักปราชญ์ได้กำหนดเอาไว้แล้วเราก็จะได้รับความดี แต่ว่าเราต้องมีการเจตนา ดังที่ท่านรอซูลได้กล่าวว่าอินนัมัลอามาลุบินนิยาตการกระทำนั้นขึ้นอยู่เจตนา วะอินนามาลิกุลลิมริมมานาวา การกระทำนั้นก็จะได้ ตามที่เราเจตนา และเราจะได้รับผลบุญตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา บารักัลลอฮุลีวะละกุมฟิลกุรอานิลอะซีมวะนะฟะนีวะอียากุมบิลอายาติวะซิกริลฮะกีมวะตะกับบะลมินนีวะมินกุมติลาวะตุฮุอินนะฮุวัสซะมีอุลอาลีมอัสตัฆฟิรุลลอฮุลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนวัลมุสลิมาต วัลมุอ์มินีนวัลมุอ์มินาตฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม
اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا وحبيبنا شفيعنا وذخرنا ومولانا محمد.
الحمد لله الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا بربوبيته وإرغاما لمن جحد به وكفر. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الجن والبشر الشافع المشفع في المحشر. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه المصابيح الغرر ما اتصلت عين بنظر وأذن بخبر وسلم تسليما كثيرا. أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله تعالى فيما أمر وانهوا عما نهى عنه وحذر ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. فقال تعالى قولا كريما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات وقاضي الحاجات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين لا سيما الكفار المعتمرين وانصر عليهم عبادك الموحدين. اللهم دفع عنا الغلاء والوباء والربا والزنا والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذا خاصة وعن بلاد المسلمين عامة إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا إن الله يعلم ما تفعلون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة يرحمكم الله.